ใจศรัทธาใจพึ่งพิงต่อหนึ่งธรรมชาติ มีความกตัญญูต่อฟ้าและดินเคารพอยู่ด้วยกันกับธรรมชาติ อยู่ด้วยกันกับครูบาอาจารย์อยู่ด้วยกันกับศาสนา เพราะฉะนั้นแล้วจึงเกิดสิ่งที่มนุษย์นำมายึดถือทางจิตใจนั่นก็คือเครื่องรางของขลัง จะต้องแยกระหว่างวัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง เข้าสู่ประเด็นครับเครื่องรางของขลังในสมัยก่อนเมื่อไม่ให้พกพระแล้วเขาพกอะไรกันผ้าประเจียด ตะกรุดพิสมรต่างๆที่พันรอบเอว ไว้ข้างหน้าไว้ข้างซ้ายไว้ข้างขวามีเคล็ดในการใช้งาน ล้วนแล้วประจุซึ่งคุณครูแรงครูอักขระเลขมนต์ต่างๆอย่างที่ผมบอกมาอาศัยอำนาจจิตอาศัยซึ่งธาตุกายสิทธิ์ อาศัยซึ่งธาตุวัตถุที่ฟ้าดินได้ประทานมาให้เป็นล้านปี มันมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวอยู่แล้วและนำแรงครูแรงศรัทธาแรง พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณบรรจุโดยกระแสจิตลงไปนั่นเรียกว่าเครื่องราง